ดื่มน้ำน้อย ส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างไร และ 1 วันควรดื่มน้ำปริมาณเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ พบกับจ๋าในช่อง Chanapa Channel ค่ะ วันนี้จ๋าจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ เรื่องการดื่มน้ำน้อย ว่าส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างไร และจะมาแนะนำค่ะ ว่าใน 1 วันเราควรดื่มน้ำในปริมาณที่เท่าไหร่ และควรดื่มอย่างไรค่ะ ก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนค่ะ ว่าทำไมเราถึงต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ ซึ่งร่างกายของเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 70% ค่ะ โดยน้ำที่ประกอบอยู่ในเซลล์ประมาณ 60% มีอยู่นอกเซลล์ 30% และที่อยู่ในเนื้อเยื่อและเลือดอีก 10% เหตุนี้จึงทำให้เราหรือมนุษย์เราต้องการน้ำประมาณ 2-3 ลิตรต่อวัน ในทางกลับกันแต่ละวันร่างกายก็มีการขับน้ำออกในลักษณะของปัสสาวะ 0.5 ถึง 2.3 ลิตรต่อวัน นอกจากนั้นยังมีการขับน้ำออกทางเหงื่อทางอุจจาระและลมหายใจด้วยค่ะ เราจึงต้องดื่มน้ำทุกวันค่ะ และถ้าหากเราดื่มน้ำน้อย จะส่งผลเสียต่อร่างกายยังไงบ้าง อย่างแรกค่ะ อาจทำให้เลือดของเรามีความหนืดและข้นขึ้น ซึ่งจะมีผลกระทบโดยตรงต่อการไหลเวียนของเลือดไปตามส่วนต่างๆในร่างกายค่ะ ข้อที่ 2 ถ้าดื่มน้ำน้อย อาจทำให้มีอาการปวดศีรษะ อ่อนเพลียเรื้อรัง มีเสียงในหู ความจำเสื่อมค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 อาจมีอาการทางตา อย่างเช่น มีเลือดคั่งที่ตา หรือสูญเสียการมองเห็นด้วยค่ะ ข้อที่ 4 มีผลกระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ข้อที่ 5 มีการอักเสบเนื่องจากหลอดเลือดดำอุดตัน แต่ข้อนี้อาจจะรวมกับปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นไขมันในเลือดสูงค่ะ ข้อที่ 6 อาจจะเสี่ยงอาการท้องผูกค่ะ สาเหตุหลักๆก็คือ การขาดตัวกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ กินอาหารที่ขาดใยอาหาร หรือดื่มน้ำน้อย อุจจาระจึงแข็ง และอุจจาระเล็ก ลำไส้จึงบีบตัวลดลง อุจจาระจึงเคลื่อนตัวได้ช้า การรักษาที่สำคัญคือการกินอาหารที่มีใยอาหารสูง และต้องดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอค่ะ หากปล่อยให้เกิดอาการท้องผูกเรื้อรัง อาจก่อให้เกิด ลำไส้อุดตันและเกิดมะเร็งลำไส้ได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ อาจทำให้ไตไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากว่าไตต้องทำหน้าที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น กำจัดสารพิษ ดูดอาหารที่มีประโยชน์กลับคืนเข้าสู่ร่างกาย ควบคุมระดับความเป็นกรดเป็นด่าง ของเหลวในร่างกาย กำจัดของเสียส่วนเกินและขับออกทางปัสสาวะ สร้างฮอร์โมนที่เป็นตัวกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงและวิตามินดี และถ้าเมื่อได้รับน้ำไม่เพียงพอ ไตก็จะไม่สามารถทำหน้าที่ดังกล่าวนี้ได้ดีค่ะ จึงเสี่ยงต่อโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคนิ่วในไต และย่อมส่งผลเสียต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะตับที่ต้องมาทำหน้าที่แทนค่ะ เพราะฉะนั้นควรดื่มน้ำในทุกๆวันนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ การดื่มน้ำน้อยอาจเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง ผิวพรรณไม่สดใส เป็นตะคริว และโรคอ้วนอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่น โรคไตที่มีอาการบวมน้ำ ต้องควบคุมปริมาณน้ำดื่มในแต่ละวัน ก็ควรดื่มตามที่คุณหมอกำหนดค่ะ ถือว่าการดื่มน้ำน้อยส่งผลกระทบต่อร่างกายมากมายเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักค่ะว่าเราควรดื่มน้ำมากแค่ไหนต่อวัน ปกติแล้วเราควรดื่มน้ำให้ได้วันละ 2 ลิตร หรือ 6-8 แก้วต่อวัน ทั้งนี้จำนวนน้ำที่เราต้องการในแต่ละวัน จึงขึ้นอยู่กับกิจกรรมในแต่ละวันของแต่ละคนนั้น รวมถึงสภาพแวดล้อมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันวันนั้นด้วยค่ะ อย่างเช่น วันที่อากาศร้อนและแห้ง ร่างกายจะสูญเสียน้ำทางผิวหนังและลมหายใจมากกว่าปกติ ดังนั้นผู้ที่อยู่กลางแจ้ง และในห้องปรับอากาศที่เย็นจัดจะต้องการน้ำมากกว่าคนที่อยู่ในร่ม หรืออยู่ในห้องที่อุ่นสบายค่ะ และสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายและมีไข้ท้องเสีย อาเจียน อันนี้ก็ควรดื่มน้ำเพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำด้วยค่ะ และการดื่มน้ำ 2 ลิตรต่อวัน ควรดื่มอย่างไร อย่างแรกค่ะ ดื่มน้ำทีละนิด แบบจิบทีละ 2-3 อึก จิบบ่อยๆ ไปตลอดทั้งวัน ซึ่งจะดีกว่าการดื่มน้ำครั้งละมากๆค่ะ เพราะถ้าเราดื่มน้ำครั้งละมากๆนะคะ จะเป็นการเพิ่มภาระให้กับระบบขับถ่าย อย่างเช่นไต ปอด ม้าม และระบบย่อยอาหาร อีกทั้งร่างกายจะดูดซึมไม่ทัน และขับออกมาเป็นปัสสาวะค่ะ แม้ต่อให้เราดื่มน้ำเข้าไปมากแค่ไหน เราก็จะยังรู้สึกหิวน้ำอยู่บ่อยๆ นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ควรดื่มน้ำทันทีหลังจากตื่นนอน โดยตอนเช้าควรดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องทันที 2 แก้ว เพื่อช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีค่ะ ข้อที่ 3 ดื่มน้ำทุกครั้งที่เรารู้สึกกระหายนะคะ และสุดท้ายค่ะ ไม่ควรดื่มน้ำเกินครึ่งแก้วต่อครั้งก่อนรับประทานอาหาร 15 นาที และภายใน 40 นาทีหลังมื้ออาหาร เนื่องจากจะทำให้น้ำย่อยเจือจางลง และส่งผลกระทบต่อการย่อยอาหารค่ะ และก็แน่นอนค่ะ น้ำเป็นส่วนที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนเรามากค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ พบกับจ๋าใหม่ในช่อง Chanapa Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ